Representing the United Kingdom, please give it up for Ellis Barboza.
หนุ่มชาวอังกฤษครับ มาซ้อมอยู่ที่เมืองไทยครับนี่ระดับแชมป์ WBC มวยไทยอินเตอร์ครับ เอลิสบาโบซา วัย 23 ปีครับ
และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินครับเอลิส บาโบซา
165 เซนติเมตรครับ คนนี้นี่หมัดอันตรายครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับลูกโดดศิษย์ป๋าหรั่ง from Thailand.
หนุ่มจากปากน้ำโพนครสวรรค์ครับลูกโดดศิษย์ป๋าหรั่ง ก็ถือว่าเก๋าพอสมควรนะครับกับวัย 26 ปี วันนี้มาขอท้าดวลกับเอลิสบาโบ ซ่า ครับ
From the red corner ลูกโดดศิษย์ป๋าหรั่ง
คู่นี้สู้กันในน้ำหนัก 127 ปอนด์ครับ อายุ 26 กับ 23 163 กับ 165 ครับ เรื่องประสบการณ์เนี่ยลูกโดดไม่เป็นรองแน่ครับ แต่ความหนักนี่แหละครับ และความสดนี่แหละครับ อยู่ที่กางเกงน้ำเงินเอลิสบาโบซ่าครับ
เป็นฝ่ายตัดไปทีเข้าหานะครับเอลิส ยังมองอย่างเดียวครับลูกโดดครับ ยังไม่ได้ออกอาวุธอะไร ตรงกันข้ามกับเอลิสครับเริ่มจะเดินเร็วเดินเบียดครับ
ก็เป็นสไตล์เดินหน้าชนอยู่แล้วครับเอลิสบาโบซ่าครับ จิ้มแยบนำครับ ดูจังหวะโอ้โหโดนลูกโดดหวดขวามา โอ้หมัดน่ากลัวครับ
อ้าวยังไงครับอะไรลื่นครับ
โอ้มีอัปคัตด้วยครับเอลิส
โอ้โหมาแล้วครับแข้งขวาของลูกโดด แม่ดูแล้วยังไม่กล้าออกอาวุธนะครับเอลิส ยังหาช่องทางอยู่
ก็ยังดูจังหวะอยู่ครับ เตะนำไปก่อนครับ ค่อยๆโยกเข้าไป แข้งซ้าย แข้ง ขวาดีครับเอลิส
ลูกโดดแกก็ใจเย็นจริงๆครับ ดูครับมีโยกมีคลึงมีหลอก ทำทุกอย่างครับยกเว้นออกอาวุธ มาแล้วครับอ้าว
แม่ดูเอลิสดูยังจะไม่เข้าจังหวะไม่เข้าที่เข้าทางครับ อ๋อทีบทำลายจังหวะไว้ โอ้แข้งขวาโอ้
โอ้โห
ย
ต้องปลุกเสือหลับให้ตื่นเลยครับหมัดนี้
อ้าวครับ ใครจะตื่นครับจะเป็นเอลิสหรือลูกโดดครับ
แม่แกดูใจเย็นจริงๆครับลูกโดดครับยกแรกนี่ประหยัดเหลือเกิน มาแล้วครับแข้งขวาครับเตะฝัง
โอ้ยโดนหมัด 1-2 โอ้แลบลิ้นแปลบๆครับลูกโดด
โอ้ดูแล้วถ้าจับทางได้นี่เอลิสบาโบซ่านี่ใส่ยับแน่นอน
โอ้หมัดน่ากลัวครับ ค้ำแหม่ค้ำ ยังไม่ต่อยครับเป็นเตะแทนครับ
สับล่างไปตลอดนะครับเอลิส ทิ้งตัวล้มลงไปก่อนครับแหม
<laughs> ก็ระวังนะครับกลัวจะโดนหมัดเอาครับหมดยกแรกครับ
ก็ยังดูทิศดูทางกันอยู่พอสมควรเลยครับยกแรก ยังไม่ได้ปล่อยของครับ
นี่ครับ หมัดขวาครับ ลูกโดดก็มีสวน จับลูกนี้ครับดูดีๆครับจิ้มขวาเข้าไปเต็มๆครับโอ้โห หงายท้องเลยครับ อ่ะ ดูต่อยกที่สองครับ
ต้องสู้ซ่าเลยครับยกสอง ต้องหวดขวาแบบนี้ครับลูกโดด
โอ้
มาแล้วครับโอ้
เร่งเกมเร่งเร็วขึ้นแล้วล่ะครับอ่ะแข้งซ้ายลูกโดด เอลิสซ้ายคืนครับ
ทีมงานก็สั่งเดินเลยครับยกนี้สำหรับลูกโดดศิษย์ป๋าหรั่ง โอ้โหแข้งขวาเตะหนักเหลือเกิน
โอ้ มาดีเลยครับ
โอ้เจอหนักๆแบบนี้เอลิสทำยังไงครับไม่นึกว่าลูกโดดจะเดินลุยหนักแบบนี้ เกี่ยวในลูกโดดไม่ยอมครับมันไม่ได้ระยะแข้ง โอ้ตอนนี้ครับบริเวณชายโครงด้านซ้ายนี่แดงเถือกไปหมดเลยครับ เจอแข้งขวาของลูกโดดเยอะๆ
โอ้แกนิ่งจริงครับเอลิส ไม่มีตกใจเลยครับ
หวดล่าง
หวดไปอีอ้าว
เอายังไงครับ
ยังไงครับลูกโดด
แต่มีสะดุ้งนะครับเจอ ขาหน้าเข้าไป
โดนหมัดเอาสับเอายังไงครับลูกโดด
ต้องหาพลาสเตอร์ปิดแผลอย่างรวดเร็วครับอย่าให้เขาเห็นอาการ
โอ้ต้องเก็บอาการนะครับโอ้เอลิสแกเห็นอะไรหรือเปล่าครับ
ซ้อไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ยจะศอกครับดีว่าไม่โดน หมัดมาครับ วงในยังไงโอ้ยมีงัดศอกเอลิส โอ้สู้ซ่าอยู่ดีๆช่วงต้นยกลูกโดดครับ โดนเจาะยางเข้าไปมีเป๋ครับ ต่อเอาอีกแล้วครับเอลิส พยายามจะสับล่างครับ ลูกโดด งวดคืนสับมาอีกแล้ว
โอ้ โห เจ็บก็ต้องกัดฟันทนเลยครับลูกโดด
โอ้กอดไว้ก่อนครับโอ้ย
เข้ามาโอ้สับล่าง
เอาอีกแล้วครับขวาบน โอ้แกต้องออกแข้งให้มากกว่านี้ครับเอลิส โอ้สับล่างไปเรื่อยไปเรื่อยๆครับขาซ้ายมีปัญหาหรือเปล่าครับลูกโดด
โอ้แต่ว่าเก็บอาการดีจริงๆครับ
โอ้ยมียิ้มแวบหนึ่งครับเอลิส
ชีวิตนักมวยครับเจ็บก็ต้องทนครับ แสดงออกให้คู่ต่อสู้เห็นไม่ได้
โอ้โอ้ต้องยกขาหนีครับลูกโดด
โอ้เจอศอก โอ้เจ็บเลยครับยกนี้ครับขาหน้าของลูกโดด เจอเอลิสซ้อเข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ยเสียหลักครับเอลิสโอ้ผ่าน2ยกครับ
โอ้โหเอาวาสลีนโปะเข้าไปเลยครับ
ดูภาพช้าอีกทีครับ นี่จังหวะหักศอกครับ แล้วจับมาแล้วนี่ครับเตะพับนอกครับมีอาการเลยครับที่ขาซ้ายของลูกโดด
โอ้โหมีชะงักไปแวบหนึ่งนะครับ
โอ้จังหวะนี้โดนศอกครับ
ยกสุดท้ายครับ
เอาละครับเดินหน้าเตะขวาต่อครับลูกโดดโอ้เอลิสแกก็ ป้องกันตัวครับ
โอ้โห รัวกำปั้นเป็นพลวันเลยครับ
เอาลองต้องระวังครับระวังบวกครับ ลูกโดด โอ้โหคึกคักจริงๆครับต้นยก สับไปครับ โอ้หมัดก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับลูกโดด โอ้ขาซ้ายมีอาการครับ อีกแล้วครับเอลิสสับไป พอขาซ้ายมันเจ็บเนี่ยครับแข้งขวาขาหลักมันยืนไม่ได้มันก็เตะยากครับลูกโดด
แต่ทีมงานก็บอก body kick ครับ
หมัดครับโอ้ยแล้วก็ตามด้วยแข้ง โอ้เอลิสนี่แกนิ่งจริงครับ
เตะไปเรื่อยๆครับ
เอายังไงครับลูกโดด โอ้ย
งงไปหมดแล้วครับตอนนี้ไม่รู้จะเอายังไงดี
โอ้ย แม่แล้วแกก็ไม่หันหนีด้วยครับเอาซ้ายเนี่ยครับรับ ขยับดีดแข้งซ้ายบ้างครับเอลิส อ้าวจั่วล้มซะแล้วครับลูกโดด
โอ้ยสับไปเลยครับด้านล่าง ต้องแข็งใจเตะขวาคืนครับลูกโดด
อ้าวหลุดครับ โอ้โอ้ โอ้แข้งชักเบาลงครับลูกโดด
ก็โดนไปเยอะเลยครับ จิ้มขวา โอ้เริ่มจะงงไปหมดแล้วครับลูกโดดครับไม่รู้จะกันอะไรดี แต่ก็ยังแข็งใจครับเดินต่อยหมัด ก็หวังสร้างปาฏิหาริย์เลยครับ
โอ้เอลิสนี่ยังกระชุ่มกระชวยอยู่เลยครับ
แหมนอกได้ในดีครับเอลิสบาโบซ่า
โอ้ยแข้งเบาเลยครับลูกโดดเพราะขาซ้ายเนี่ยมันปักหลักไม่ได้อะครับ ขยกเข้ามาครับหมัดก็ไม่โดนนี่ครับ
โอ้ยเอาแลกหมัดกันครับ แหมแต่ว่าบาโบซ่าไม่แลกดีกว่าครับ หมุนฉากออกมา หวดไม่โดน อ่ะหล่อหลอกเลยครับโอ้โหได้แล้วก็ ออกมาเลยครับบาโบซ่า
วงในก็ตีไม่ได้ครับลูกโดดโอ้ย
แหมอย่างว่าแล้วครับมีตำหนิแล้วมันทำอะไรไม่ถูกแล้วครับลูกโดดหมดยกสุดท้ายครับ ชูมือด้วยความมั่นใจเลยครับเอลิสบาโบซ่า
นี่ครับจังหวะสาวหมัดของลูกโดดครับติดบล็อกครับแต่โดนสวนครับเนี่ยครับ โอ้แข้งก็หลุดอีกครับ เนี่ยครับตัวเองต่อยเขาแล้วติดบล็อกครับแต่ตัวเองโดนครับลูกโดดโอ้ โห
Ladies and gentlemen, in bout number 3 this evening, please give it up for our winner from the blue corner.
โอ้แล้วก็เป็นเอลิสบาโบซ่าครับหนุ่มอังกฤษครับแหมคว้าชัยไปครับ โอ้ถือว่าออกอาวุธได้ดีเลยครับ